เดี๋ยวดูครับนี้ วีโก้ เจตันดู เร่งหน่อยเซเร่งหน่อยเซ เรียบร้อย XCMG L55K อันนี้ก็ไซส์ก็เทียบเข้ากับ 950 นะแคท ใกล้เคียงกัน นี่มา กับ แก๊งอะไรนะที่เขาตั้งชื่อกันเมื่อกี้รถปิกอัพ ไปดูว่ากี่ตันใส่ประมาณ3 ตันนะครับ คันละ3 ตัน เสียตันเสียสอง เสียออส เต็มอุ้มนี่ไม่หมดมั้งเนี่ย ล้นน่าจะล้นนะ ก็ไม่เคยแล้วก็ติดรถมากับเขาอะ มาดูว่าเขา ใส่กันยังไงวิ่งกันยังไงก็ศึกษาดูเอาไว้ฮะ รถเล็ก จริงๆรถเล็กเนี่ย เป็นรถงานเฉพาะนะ พวกงานในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยจริงๆต้องใช้เขาเลยนะ โอ้โหลดยากเหมือนกัน ใส่ได้ประมาณคิวครึ่งมาประมาณนี้ โดยเฉลี่ยนะ ไม่เกิน2 คิวอะเต็มที่เลย จากปกติแล้วคันนี้เวลาใส่ให้10 ล้อรถพ่วงเราเนี่ย ใส่ไปเท่าไหร่ก็ไม่เต็มดูปิกอัพอะ ดูมาเทียบเวลามาเทียบกับปิกอัพ ครึ่งตักนะเต็มละ ซัว เรทการจ้างอัตราจ้างผมลองเช็คดูนี่ใกล้เคียงกับ6ล้อเลยนะ ใกล้เคียงเลยใกล้เคียงกับ6ล้อเลยฮะเที่ยวหนึ่ง ราคาเที่ยวนะ แต่เขาจะใส่ได้น้อยกว่าจะใส่ได้ประมาณสักไม่เกิน2คิว เตรียมกลมไม่คิวครึ่งนะ คิวครึ่งไม่เกิน2คิว แต่ราคาก็ใกล้ๆกับ6ล้อเลย ตัวนี้ของพี่ออนนี่เป็น 4 wheel ด้วยนะครับ 4 wheel drive 4 wheel สมัยนี้เป็นยาง6ล้อนะครับที่จะใส่ยางเป็นยาง6ล้อเล็กมา ไซส์อะไรไม่แน่ใจ อย่างนี้นี่ติดลมติดอะไรนี่ดิ้นได้ครับสู้ได้ คันนี้ก็เดี๋ยวไปลงงานให้เรานะ313เรางานวันนี้เป็นงานวัดนะทางวัดเขาจ้างแมคโครเราก็ ใช้รถเล็กของเขานะเข้าไปในวัดเทหิน เรียบร้อย นี่คือหน้างานนะครับดูโอ้โหโอ้โห 4 wheel drive ยางเดือด แน่นี่เป็นตัว D4D ฮะ เสียสองลุยเหยียบไปเลยเหยียบไปเลย เรียบร้อยครับผม <laughs> เรียบร้อยสายเราอยู่นี่นะครับ นี่ก็เป็นหินทรายที่ทางโลโก้เขาถวายมานะ ของเรามีแค่ แบคโฮคันเดียว หินนี่ก็เดี๋ยวเขาเวียงครับเวียงใส่คานครับเวียงครบ1ครบ2ไป เอาเรื่อง ใส่มา3 ตัน 2เลยฮะ เฉพาะหินนะ นี่ดูวันนี้ผมนี่โฟวิว ซูซูกิไทรทัน โอ้โหถึงที่เลยครับผม อันนี้ก็เป็นหินที่เขาทำถนนทำทางขุดนะครับเข้ามาส่งให้เรื่อยๆนะอันนี้เป็นงานวัดนะ ก็มีคนมาถวายมาบริจาคให้เรื่อยๆ นี่เป็นดัมไฟฟ้านะครับไม่ได้เป็น ปั่นหน้าเผา สบายๆครับ3 ตันนายกสบายๆ ตามมาลงโม่เที่ยว2นะครับนี่วันนี้เป็นตัวใหม่ของ XCMG เลยครับ XC 968 TH นะครับ ตัวล่าเลยตัวล่าเลยครับ ตัวนี้ใหญ่กว่า น่าจะใกล้เคียงกับไซส์66นั่นเลยครับ66ของแคท ชุดเดิมนะชุดเดิม3คันนะถามชื่อทีมงานและชื่อทีมงานแสบดากครับ <laughs> เสียตั้นแกนนำ ดูอะ เสียนี่ก็หึม ดูบุ้งกีกับกระบะครับโอ้โหมันเริ่มเลย ต้องค่อยๆปล่อยนะครับค่อยๆมาตูมเดียวไม่ได้นะครับ ช่วงล่างไปหมด3 ตันกว่า มันค่อนข้างแฉะนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไปเท หลุมเสานะ ไปเทฐานฟุตติ้ง ใส่รถพ่วงเรานี่ไม่ยอมเต็มสักทีนะฮะ ใส่ปิกอัพนี่ตักเดียวล้น จะใส่ได้ประมาณ2คิวครับ กระบะแน่ยาวประมาณสัก2เมตรได้ป่ะ2เมตร2เมตรกว่า ใส่6ล้อข้างๆก็น่าจะบุ้งกีเดียวเลยครับ ตักเดียว ก็น่าจะพอละ เราไปดูหน้างานต่ออีกรอบนะเราไปดูรอบนี้บอกให้พี่เขารอนะอย่าเพิ่งเทนะพี่รอผมไม่ถ่ายก่อน ดูการเร่งเข้าหน้างานมันเละครับ ไปดู เดี๋ยวดูครับนี้ บีโก้ เจตันดู เร่งหน่อยเซเร่งหน่อยเซ เรียบร้อย เราจะผ่อนทำไมแล้ว <laughs> ไม่ได้นะครับอย่าฝืนเดี๋ยวพัง เอาสักเกิงนะตันเนอะ เรียบร้อยไปไม่ถึงฝั่งฝันแล้วเจตัน เห็น กองแค่นี้3 ตันกว่านะ ดีโฟดีดีโฟดี ไปอ้อมไปเลยอ้อมไปเลย อ้อมไปอ้อมไป เรียบร้อย <laughs> ติดที่เดิมเลย ฝากมาอย่างรอก่อนแล้ว <laughs> เรียบร้อย ทีมงานแสบดัก โฟวินรัดจบให้ครับผม
เข้าได้กันนะ
<laughs> ไม่ต้องดิ้นมากแล้วรถมันหนักมันน่วม เดี๋ยวพัง
เที่ยวละดาวเด้อเนี่ย เที่ยวละดาวเว้ย
ไป ครับผมมาละ <laughs> โอ้ยมันยกไฟฟ้ามันยกได้เลยครับผมไม่รู้นะเนี่ย รถจะไม่ทันจอดเลย ฝนจะลงอีกแล้ว เป็นพระเอกเลยไททันวันนี้
โหดมันลงแล้วเนาะขาดขึ้นมา
<laughs> ลงช้าน้ำลงช้า
แล้วเป็นเกียร์ปากนี่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ได้เลยใจเย็น
วัยรุ่นใจร้อน
เอาหมดเนี่ยไปแล้ว
เอาแล้วฝนจะมาแล้วครับผมฝนจะมาแล้ว แต่ก็จบพอดีครับหินคุกงานคุกจบพอดีนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะขอบคุณที่รับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมทาง Facebook แล้วก็ทางTikTok นะทีมงานเพชรไผ่หลิวนะ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับท่านใดสนใจเสื้อนะฮะ ติดต่อสอบถามเข้ามาผมตอนนี้เริ่มมีแล้วนะครับเริ่มมีไซส์แล้วนะครับ ทยอยเข้ามาแล้ว
ใส่เยอะๆเลย
มาแล้วครับ โอ้โหมุมนี้ สวยจัดครับโอ้โหโพสท่ารอๆ